กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องบ่าวขวัญอีกแล้ว ตอนนี้ก็ ยามนี้ก็หน้าแล้งทุกคนเอ้ย ย่าติงโทรมา เพิ่นว่าให้น้องมวยออกไปหาจ้ะ จักออกไปหยังทุกคน เพิ่นบ่ได้บอก น้องมวยก็เลยซอยเอาหมากหุ่ง อันหมากหุ่งสุก สุกก็บ่สุกทุกคนเอ้ย กำลังเหิม กรอบนอกนุ่มใน ซั่นๆ นี่ก็หมากหุ่งดิบ ย่านว่าเพิ่นอยากตำทุกคน เก็บออกไป ชวนป้าสร้างออกไปนำทุกคน ออกไปกินตำซุ่มกันเนาะ เพราะว่าน้องมวยต่อยหมากหุ่งไปนำ เทื่อได้กินตำเลยทุกคน เฮิงยังบ่ได้กินตำ ไปกันเลยทุกคน
หน่วยค่ะ
อันนี้มันหลายคักแล้วเว้ย เพื่อนดี
อ้าว อ้าว ตอนกูนอนอยู่เลย สวัสดีพี่น้อง
ตอนใดก็เอา
สวัสดีพี่น้อง กินแล้วเหรอนอน ไปบ่ได้
งามคักเนาะ หน่อไม้เพิ่น
เอาลงอีกนะ บูบูน้องออน นี่ให้บูบู
เพิ่นโทรสิ่งให้มาแกงหน่อไม้นี่ค่ะ
บอกว่า
คือเห็นแกงนะมื้อวานนี่
นี่แกงวันนี้
ไผแกงมื้อวาน
เขาเจ้าอีก นี่เป็นใส่ตู้เย็นเนี่ย
ใส่อันต่อยหมากหุ่งมาอย่างดีเลย
ตำบักหุ่งบ่
หน่อไม้อันนี้แล้ว ตอนเต็งอยู่อันบ่เลี้ยงงัวนะว่าอย่าเลียรอ มันเป็นคล้ายๆ ขึ้นไม้ผาบ้านบ้านเฮานี่เด้อเฮ้ย ถั่วหวย
ซื้อเขาเจ้าติหยานี่ เท่าไหร่
โล 2 ขีด
เท่าไหร่น่ะ
35,000 เลย
เออ 35,000
มันใช้แนวใส่หยังมากอกอะ
ย้อยไปเนี่ย มาเนี่ยร้อยเอ้ย โอ้ย ลูกก็
ใส่บ่ได้แล้วแหละ โอ้ กลม เว้าอีหลีเว้าเล่นเดี๋ยวนี้
ดีแล้ว
อย่าตัวใดเห็นคลิปอยู่ไหน ทุกคน น้องมวยมาแล้ว ต้องกินแนวสะพายแน่นอน
ไฟคักเนาะ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ มาลองซีมึงดู มันกระโพดอัน
พันธุ์หยัง พันธุ์น้ำผึ้ง
เอ้า มาโพดอัน
สวัสดีป้าลุง
เซบังเฮียงกับเซบังไพ
เห็นหัวอยู่บ่เนาะ
หัว เห็นหัวก็เห็นแต่ปอกกันแล้วมวย
เฮาก็ได้หมากหุ่งมาผ่าคือกันทุกคนนี่แหละ
มาแลกบ่
เอาบ่สุก
พอดีเห็นบ่
ตัวนี้พอดีกรอบ พอดีบะเละแล้ว
เอากาบมันใส่ กาบมันใส่
ได้หมากกระโพดจ้าทุกคน ผู้ใหญ่ใจดีบ่ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่จดรายชื่อน้องมวยลงไปในบัญชีนำ <laughs> ขอให้อยู่ดีไม่แห้งบ่มีดิบ่มีแยกไว้แล้วเด้
มีสื่ออีกบ่ในถุงยางกะ เนี่ยตัวเราที่ใส่กาบมาโอ้ย
ขอลงกระสงเนาะ
มันก็คายตัว
ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยผู้ใหญ่ใจดี ป้าข่อยสิแกงหน่อไม้แล้วสิบ่ตำซะบ่เนาะ
อ๋อจ้อยปลาโปะมาไปใส่อยู่พุรุ
ป้า <laughs> อาบน้ำได้ไหนคือเก่า
<laughs> หน้าเพิ่นมุมคือหมานี่
แซ่บ
นี่ดูกู เหตุใจ
บักลาก็ยังบ่นอน
นอนได้นี่นอนแต่9 โมงเขาก็ตื่น แค่นั้นเมื่อบ่ยายเฒ่า
ไป ยัง
หญ้า จะเพิ่นไปทางไหน
ลงดมผมบ่
ไปเที่ยวถุงจักถุงเลยเนี่ย ไปใช่บัดนี้เนาะ ลงทางลัดเนี่ย ตกนะ ไอ้โน่เอาผัดกะละมังขึ้นเลยนี่โอ้ยไอ้อยากขาดเด้
หาอันนี้ตัวใด
นี่แกะขึ้นมาดู
จีนเขาอยากเลี้ยงเนาะใหญ่
โอ้ว่าซื้อน้ำอะไรค่ะว่าเอาเงินอีกอันนั้นก็ได้ เอาหายซื้อ
อ่าแก่แล้ว
มัดขึ้นนี่มัดจะพักกัน
น้ำใหม่ทุกคนเลยย่ามแรงก็ได้ซื้อกินอีก
เอาเลย
อันนี้น้ำใหม่ลืมแรงอันนี้ น้ำใหม่อัน ป่งถูกย่ามย่ามแรงน้ำพ้นกับเป็นทุกคน หญ้าไปได้อะไร หญ้าไปอะไร นี่นะ <laughs> หญ้าไปซะ ยายทุกคนเพิ่นมาขุดกบ
มานบ่
บ่เห็นดอกเขา เมื่ออะไรเนี่ย หน่อไม้ ดินมันบ่แข็งปะโถบ่ขุดยาก มันสุ่มตลอดที่ยาเฮาเลย
แต่หน้าประตูยังสูงไหม ขุดกระปูพอได้ แต่มันมีเขียนมีกู
มึงร้อยหยุกขึ้นด้วยร้อยมันก็ปวดนะ เออมันก็เต็มอยู่เนาะ
เออพอดีกินใส่มันบริแกง
ໄດ້ຂາຍໄປເລີຍຈັກຜັກ? ໄດ້ຂາຍໄປເລີຍຈັກຜັກ?
ຂາຍໄດ້ຈັກຜັກ? ຢາກໄດ້ເປັນຫຍັງ?
ຄືກອງຈຸດ
ຜັກລະ 20 ບາດ. ນີ້ໃຈດີ ຂາຍໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ.
ພໍເດ້ ຜັກລະ 20 ບາດທຸກຄົນ.
ວັນກໍໄລຟ໌ສົດຂາຍ ເກັບອອກມາປະມານສາມສອບນີ້ແຫຼະ ພໍກໍອອກມາບໍ່ເຕັມ ສອງສອບນະເຕັມ ອີກກໍອອກມາອີກກະສອບໜຶ່ງ ສອງສອບໜຶ່ງເຕັມ.
ເຫັນອີຫຍັງ ອັນ ປ້າເພັດ ປ້າເຄັດ <laughs> ເອົາລົງໃນບ້ານສີຂຽວມີໝົດທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກ ເຮົາວ່າ <laughs> ໄມ່ຄອມເມັນ.
ຍັງກໍມີວະ
ເອົາໝາກຖົ່ວລົງກະສວນເຮົາກໍມີເດ້ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄດ້ຂາຍດອກ.
ຍັງບວບກັບຖົ່ວຢູ່ເລີຍ.
ຈັກຊິຫາ
ໃຜເນາະ ຊິຊື້ບວບກັບຖົ່ວຖອຍນີ້ເນາະ ຂາຍບໍ່ອອກ.
ໄດ້ເກັບຕະຫຼອດນະ.
ບວບເກັບຄູ່ມື້.
ເອີ ເອົາຂຶ້ນອີກແນ່ ຫ້າມສົດນຳນີ້ນະ.
ຫຳ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາກັນເວົ້າອອມແອມອອມແອມ ເພາະວ່າ <laughs> ໂທລະສັບຈະກົດອອກຍາມໃດ ໂອ້ຍ ວິດີໂອຢຸດເອງ ຈັກມີອີ່ຫຍັງເຂົ້າມາ.
ແບນນ້ຳ ແບນນ້ຳ ແມ່ຫາ
ໄຫນໂນ່ນນະ ປາດໝາກໂມນະກິນນະ ເອົາມາຫຸງສຸກນະ ຢາກກິນເດ້ ໄປປາດເລີຍເນາະ. ນະ ນະ ໂຕເຫີມໂຕເດີ ເອົາເມຍ ຢ່າໄປເຮັດຂອງແມ່ລູກ ເອີ ມຶງໄວ້ຊິເອົາ.
ນີ້ຈະແກງເປັນໜໍ່ແບບນີ້ ບ້ານມັນໝຸ່ນໂພດ.
ບໍ່ໄດ້ປອກຊ້ຳ.
ເອົາມື
ແກງຍັງຊິເປັນລູກມື.
ມີຢາກຊິ ໜໍ່ໄມ້ແກງໃນຖ້ວຍມາກິນ.
ຍັງຢູ່ຕິ?
ເອີ
ຊິເຮັດອີຫຍັງຊະຕົວນີ້?
ປອກໄວ້.
ມາຖວາຍກັນບໍ່ ຢາກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຕົວເກົ່າ.
ອີຫວ່າຈະໄດ້ມວຍໃນນັ້ນບັດ ຈົນເຕັມໝໍ້ບັກໃຫຍ່.
ຍັງຕິ ຍັງຕິ ຕັກມາກິນກັນເນາະ ພໍດີແຫຼະ ພາອອກໄປ
ທີ່ແມ່ສອງຍັງ
ໂອ້ຍ ຮະ ເອົາໄປໃສ່
ພາໄປໃສ່ ເອົາເຄື່ອງໄປສົ່ງເຂົາເຈົ້າ.
ເຈົ້າກໍ ບັນ ບັນ ຢາກກິນເດີ ເບື່ອເດີ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ເອື້ອຍເສຍນ້ອຍໆເນາະ. ເມຍ ເມຍ ມີຕາລຸເອົາ
ຊ່ວງນີ້ຈັກຊິຫາຫຍັງຂາຍທຸກຄົນເອີຍ ໝົດແນວຫາຂາຍແລ້ວ ໝົດໝາກ ໝົດອັນໝາກໂມ.
ໂອ້ຍ ນີ້ລະລະ ມີຕາລຸຊິເອົາ.
ບໍ່ມີທຶນ ເອົາໄປເຮັດຢູ່ນາມັນກໍຍາກ.
ແມ່ນ ກິນມື້ ມື້ ໝູນີ້
ຄັນແມ່ນມີຄົວນີ້ເປະແລ້ວນະ ຢູ່ນາ.
ໄປເຮັດກະຄົວໃໝ່ນັ້ນເດ້.
ໂອ້ ມັນກໍ มันบ่มีเงินนี่แล้วมันสิพ่อซั่นนะ แปะปูแปะหยังอีก
ขัวไม้แน่งัวครัวน่ะ
มีแต่ไม้อันน่ะติ
มันไปบ่ได้เด้อ
มีแต่ไม้อิหยังก็หอกเสามันบ่
แม่
ได้หั้นแหล้ว
แม่บ่
เอาเข้ามาเที่ยว
ต้องจ้างคนนะ
ยะมันลูกยะมัน
อยากเที่ยว
จ้างอันคนเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดแต่เฮามันก็บ่ไหวมันเฮ็ดสิเฮ็ดได้บ่ หน้ามามันสิบ่เอาไปซั่นละ
เอาผ่ากิโลลูก
ขัวในหัวน้อยน่ะเที่ยวไปบ่ได้
ครัวหยัง ผ่าครัวเบิ่งนั่นนะ
ไปเที่ยวนั่น
เลาะก่อน
โอ๊ยน้ำเพียงเอวได้ยา
พอแล้วนะพอแล้วมันขี้ได้
ว่า
เอาเมียน
โน
โน่โน่ เลี้ยวมาพี่ดูเลี้ยวพี่ดูปากนะเลี้ยวมาพี่ เลี้ยวมา
ยังเอามวยมึงดู เอาลูก เอาเมียน ฟังฟังฟัง มันบ่แม่นลูก
มัวคือขาวเนาะ
เจ้าดำ
ไผเสียหญ้าอันบะแม่คันตาย
เอามาไหน
คือว่ามีบักกะหลอกกะแหลกซะ
เขาเล็กเจ้า4 ชั่วโมง
เออเออเออ
บ่ มีเขาบ่เขาเฮ็ดบ่อนให้หาเงินบ่
พอคือบ่ส่งขยามบักละ ยุ่งบ่จักเขาหงนี่ร้อยกินเนาะนี่ร้อย
ไปเรื่อยบดบุญ
บุญต้องบ่ได้บุญ
เจียวต้อยได้สิไป
นะ
เจียวต่อย
เดี๋ยวเที่ยวบ่
ประจำจอกจอกแตกนะเฮ้ยมัน ปีใดมันประจำจอกแตกมันก็สิมันก็ไปวะมันเคยไปอยู่
หลายปีแล้ว
เอาล่ะทุกคนน้องมวยสิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าทุกคนสบายดี